สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ3คัน3รุ่นเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าเป็นรุ่นไหนบ้าง ก็จะมีตั้งแต่เล็กนะครับคือมันก็ไม่เล็กหรอกรถ L นะครับรถขนาดกลาง32แรงนะครับ3218 DT คันนี้ รถสภาพสวยนะครับเดิมๆนะครับ รถยังไม่เคยแกะนะครับรถสภาพสวยเครื่องเดิมเกียร์เดิม พื้นฐานเนี่ยตอนแรกเลยคือรถตัวเปล่าเขาติดล้อโยง คือแทบไม่ได้ไถไม่ได้ดันไม่ได้ปั่นนานะครับ รถสภาพสวยๆแต่ผมมาติดชุดใบดันเพิ่มนะครับแต่ก็เป็นของตาช้างตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับ4เส้นกระทะล้อใหม่หมดนะครับ เพราะว่าตอนแรกเขาติดเป็นล้อโยงนะครับ อย่างที่ เข้าใจนะครับล้อโยงมันทำอะไร ไม่ได้นะครับ ค่อยๆนะครับ เดินเบาๆช้าๆอยู่ในร่องมันนะครับ รถไม่เคยไถไม่เคยดันเลยสวยๆนะครับเป็นรถไล่ สภาพเดิมๆทั้งคัน คันนี้รถใช้งาน 1,000 ชั่วโมงรถประมาณปี6061 นะครับ คันนี้มีใบดันหน้าแล้วก็เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับของสยามสโตล่าของใหม่เมตร20เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ได้ของใหม่ไปเลยราคาเปิดอยู่ที่ 299,000 บาท ราคาไม่แพงลองเช็คในตลาดก่อนได้นะครับรถสภาพนี้ราคานี้นะครับอุปกรณ์ ข้างหลังใหม่ด้วยนะครับลองเช็คราคาดูไม่แพง อีกตัวหนึ่งเป็นตัว L5018 รถขนาดกลางแล้วนะครับ50แรงตัวนี้เป็นตัว SP โฉมปัจจุบันนะครับ รถปี 64 สภาพสวยเดิมๆคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้คู่หนึ่ง นอกนั้นเดิมๆติดรถ เครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างสภาพเดิมหมด มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนช้างเปิดราคาไว้ที่ 499,000 บาท มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ รถสภาพสวยเลย ยางหลังเต็มนะครับ ยางของดันลอป มาดูด้านท้าย ด้านท้ายยังไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับซีล้อหลัง ซ้ายขวาเดิมหมด รถแห้งๆรถสวยรถไล่นะครับรถไล่ 499,000 บาทนะครับใบดันผ่านพวนช้าง ทีนี้มาดู อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้รุ่น M รถใหญ่ M6040 คันนี้ยางเต็ม4เส้นยางหน้าเนี่ยเจ้าของเดิมก็เพิ่งเปลี่ยนมา ส่วนยางหลัง เปลี่ยนให้ใหม่ยางใหม่ รถเป็นรถไล่นะครับ ก็จะมีเก็บรอยถลอกด้านล่างนิดหน่อยนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนซีลเป็นลูกหมากอะไรพวกนี้ก็คือเก็บงานให้ปรับสภาพให้รถพื้นฐานเครื่องเกียร์เดิมหมด เครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถสภาพสวย M60 คันนี้รถปี 57 มีใบดันหน้ามีผานพวนช้างราคา 459,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถใหญ่ราคาไม่แพง แล้วทางร้านก็ มีเก็บงานให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้นะครับ ดูแลให้เรื่องของการจัดส่งทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ไกลส่งให้ฟรี ถ้าเกิดไกลๆก็โทรมาคุยกันนะครับ M6040 ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะครับ ช่วงนี้เริ่มแล้วเริ่มหากันแล้ว รถไถช่วงนี้ราคายังไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยว อีกสักเดือน2เดือนราคาน่าจะขึ้นมากกว่านี้ ถ้าเกิดหาอยู่ก็ ดูได้เลยครับ ลองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 099-494-5351 นะครับ สามารถ add ไลน์นะครับ แล้วก็วิดีโอคอลนะครับ อยากจะดูรายละเอียดตัวไหนของรถนะครับ แจ้งมาได้เลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ ทางร้านมีหน้าร้านชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ 099-494-5351 โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ